โอ้โหใส่กันแต่เช้าแบบโอ้ my god มันใช่ชุดนอนวันนี้จะทำคอนเทนต์อยากรู้ว่าช้างอยากได้ผ้าห่มไหมครับบัวบานเล่นกับพี่ค่อยๆแน่เอาเลยไล่ไล่ลงกับเพื่อนไล่เชื่อผมครับบุญหลายนี่ขาสั่นแล้วสูลงไปวะเออ
บัวบาน
อะไรอะไรอะไรติดปิกจูวะฮะอะไรอะไรครับเรามาดูเจ้าชายชุดนอนเวียดเจ้าชายเมลอนนะฮะวันนี้โอ้โหใส่กันแต่เช้าแบบโอ้ my god อยากเตะพี่ลายสักทีหนึ่งมันใช่ชุดนอนป้าเจี๊ยบส่งมาให้ชุดนอนบานบอกไม่มีของผมบ้างหรอเดี๋ยววันนี้จะทำคอนเทนต์อยากรู้ว่าช้างอยากได้ผ้าห่มไหมครับผมจะจัดให้เลยโอ้ล่าสุดไปกินหัวกันแล้วครับดูโอ้โหเฮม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 บัวบานเล่นกับพี่ค่อยๆแน่เห็นว่าเขาเล่นน้ำเลยกะอืมยกง่าใส่แต่เขานี่ยกงาใส่แต่เขาเห็นว่าเขาเล่นด้วยเราเนี่ยเนี่ยประกอกใส่ลงหัวเลยเราฮะฮะไปหลายขึ้นขี่เลยดักไปหลายจะได้เปื้อนโอ้มีการตบลงอีกกลัวอะไรพี่หลายไปอาบน้ำสิพี่หลาย
ผู้นึงเฮ็ดให้ตายผู้นึงไม่เฮ็ดให้เรา
อืมยิ่งอะไรยิ่งเยอะยิ่งเลอะประสบการณ์บ้านบอกเดี๋ยวลุกแกล้งพี่หลายก่อนให้พี่หลายตกเสร็จแน่ <laughs> เอออุ้ยตัวอะไรมาเกาะหลังอะแต่ว่าลิงก็ไม่ใช่ทำไมจ่อยจังเลยเอาเลยไล่ไล่ลงกับเพื่อนไล่
บ้านพาไปใส่
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
บ้านพาไปใส่
เอาครับลิงครับลิงบุญหลายจะขึ้นบัวบานครับบานบอกให้แกล้งคนกันนะ
บัวบานพาไปใส่
ให้ตกสร้าง
ฮะบัวบาน
แกล้งพี่หลายให้ตกสร้างกันนะ
ลงแล้วลงก่อน
อืม
บานเอาลง
เฮ้ยดึงขากันนะ
ลงแล้ว
โอ้ยโอ้ย
นั่งลง นั่งลงก่อน
เซ็ตแถไปหลายเอากูยานแล้วเสียวก็ลงเน่
นั่งลงก่อนแล้ว บาน
ตอนนี้ครับเชื่อผมครับบุญหลายนี่ขาสั่นแล้ว
ลงแล้ว
เดี๋ยวไปบอกบัวบานก่อนนอนลงลูกนอนลงนอนลง
นอนลงแล้ว
นอนลงก่อนเร็วอย่าไปแกล้งพี่หลาย
นอนแล้ว
นอนลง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 
บ่ไป อ้าวบอกบอกให้นอน
นอนลงนอนลงอ่ะนอนลง นอน
นอนลง
นอนลง นอนลง
ลงลง
นอนลงอ่ะ นอนลง เอาละครับ
สงสัยไม่ให้ให้ลงแน่เลย
ครับ เอาละครับไม่ให้บุญหลายลงครับ
บ้าน
ปีลงมาปีลงมาข้างๆปีลงมาข้างๆไหม บอแมนปีลงมาข้างๆ
โอ้ยขยกดี
เอานอนให้แล้ว
อ้าวนอนลงเออลงเร็วเร็วเออ
ตูดลงไปตูดลงไป ตูดลงไปข้างหลัง
อ่ะ
ตูดลงไปวะ
ไปลุกไปลุก
เออ
บัวบาน
เก่งเก่งเก่งหันหันเอียงเอียงตัวลงว่าสัตว์เอียงตัวลงว่าเอียงตัวลงว่า
ยังเก่งไหน
เอียงมาฟังพี่อยู่แหม
บาน
เฮ้า
เอาไปว่าจับได้
บอกมึงเอียงตัวลงว่าวะดิหยอกมึงซื่อเลย
โอ้ บานลงเร็ว
โอ้ จับหัวก่อนเออนอนลงเออตัวลงไป
ลง เออ
เออ
มาขี่ดื้อมาขี่แกล้งคน
เดี๋ยวคิด
เอานี่
เออให้คนให้คนกลัวเฉยๆอ่ะ
เอ้ย มา มาแกล้ง แกล้ง
อันนี้คือเล่นกันได้ในครอบครัวครับ
ขี่แกล้ง มาแกล้งคนเออ
รำคาญไอ้หลีวะ
แกล้งดี
รำคาญคนไม่หยอก เฮ้ยเด็กอะ เตะสะดอก
เราล่างก็ขึ้นนะเป็นเรื่องเขาเลย
เตะสะดอก
ไปกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบกระดึบ กระดึบกระดึบเออนอนไป
เออ นอนครับหมอปุ้ยนะครับ
อาบน้ำปะ
หมายถึงคุณเหรอ หรือหมายถึง
หมายถึงช้าง
หมายถึงช้างเหรอ ผมไม่อาบก็สะอาดครับ ถึงอะไรนะเพลงเพลงใหม่อะไรนะ
ทำไมอะไร
ถึงเขาจะรักไม่อาบน้ำเขาก็รักนะครับ
มีด้วยเหรอ
ฮะ
ใช่เงียบ
มีสิครับ
ตัวช้างหูใหญ่พัดไปพัดมา
อืม อืมดูตาดูตาแบบรูปนี้อวบมากเลยดู ไอ้นี่แหละอย่ามากวน พี่เป็นหลายกวนแล้วฮะพี่เป็นหลายกวนบัวบาน ผมอุตส่าห์สะอาดสะอาดมันทำให้ผมนอนได้ไงเละหมดเลย อืม อ๋ออึดเวียกอึดงานแท้มา
เฮ้ย
ตี
ลงลง
ตี ตี
ออมแก็บ จุบกันจุบกัน
อืม เราดูหน้าตาเขาแบบ อันนี้มากนะมา เอาหัวหัวมาบายนะจับหัวนะ เออจับหัวนะ โอ้ขี้ดื้อเอ้ย นอนนอนไล่ไล่ขึ้นไล่ขึ้นขึ้นอีกไล่สิแยกอีก ขึ้นอีกไล่สิยอกอีกเออ ไล่ขึ้นอีกวานสิยอกอีกไล่ บานจะหยอกพี่ไหลหยอกไงฮะหยอกแรงอะลูก นี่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 จับดักจับยังเออ เออเร็วเร็วเร็วควานใหม่จะเอาเข้าโรงแล้ว อืม
เสกเข้าบ้านแล้ว
มามามา อันนี้บัว ตูมอันนั้นบัวลอยครับบัวลอยอ้วนกว่าบัวตูม
หาจะปุ๊บจะปุ๊บอีก เอาดินไป
ดูชื่นนะเขาไม่ขึ้นนะแต่ว่าจูงเขาจูงได้ครับแต่ว่าไม่ให้ขึ้น ไม่ ขั้นแขว ขั้นแขวขันแขวก็เกาให้หน่อยพี่หลายบอกหลายเกาแขวให้หน่อย
มันก็ดอก
พี่หลายเกาแขวให้หน่อย ทำไมพี่หลายตื่นมาก็น้ำไม่อาบครับ
อ๋ออันนี้ก็จะอาบอยู่
อืม อืม พี่หลายไม่หยอกกับชื่นบ้างเหรอ
กลัวชื่น
กลัวเป็นเหรอ นี่
นี่เตะพ่อเลยลูก
นี่ นี่ พี่หลายกลัวชื่นเป็นด้วยเหรอพี่หลาย
เออเตะพ่อทำไม
นี่อ๋อ เอฟ ซี อยากโดนบาทาผมไหมครับ อืมเขาก็แบบเป็นเด็กนะ อยากให้เรา
เป็นยังบาน ก็ดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี่กระตือกจอติ
อืม ลุกไม่ขึ้นโอ้ยอะไรอะไรอะไรติดปิกจูวะ
เนี่ย
ฮะอะไร
เนี่ย
อะไรเข้าไปในปิกจูวะนั่นน่ะ
นอนบ่
เฮ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย อะไรเข้าไปในปิกจูเขาเนี่ย
แอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวดูท่านี่เดี๋ยวอ้วนมากฮะดู อ้วน
ก็เขาไปอยู่ข้างในแล้ว
อืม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 
ขึ้นก่อน อยู่ดับ
เอาเขาเล่นได้กันไดนี่ เดี๋ยวควานจะเอาเข้าครับเราก็จะ ไปดูกัน
ตัวนั้นตัวนั้น
อ่าควานมาแล้วควานมาแล้ว เมื่อวานก็เล่นกับควานฮะ มันเสี่ยวกันเลย
ฮะ
บอกทำไมพี่หลายมันมาไม่ไม่ไม่มาเป็นควานผม ผมจะให้พี่หลายร้องไห้เลย แกล้งเอาจนร้องไห้เลย เอ้า หญิงชื่นทำท่าอะไรนะ อืม
มามา มาแล้ว มา
ชื่นจะดึงไหมเนาะ เดี๋ยวไปวัดวัดความมันของชื่นก่อน ชื่นจะดึงไหมอะ ฮะ ชื่นชื่นจะดึงไหมอะ โอ้โห โอ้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  ชื่นทำท่ายากเลยล่ะ เอาเจไว้นี่ไม่ได้ครับ เอ๊ะ ชื่นจะเล่นเสาไหม น่าจะแข็งแล้วแหละ เสานี้น่าจะแข็ง น่าจะดึงไม่ได้แล้ว เนาะ มั้งมั้ง อ่ะชื่นใจชื่นใจขี้ดื้ออืม โอ้โอ้โอ้ยหนูทำปากทำปากคือนะเขาเลย หลายหลายไปดูเจครับหลายไปดูเจครับ ตกหลุมมาเอ้าตื่นมาแกล้งแม่เลยครับดูอะ โอ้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  ไปเยอะเยอะเยอะไล่สมัยอีกโอ้ เออกัดมึงได้บานมึงเห็ดกูกัดมึงได้ โอ้ย กูบริยานมึงเนี่ย โอ้เอาครับเออเออ แม่กับลูก เจอกันแล้วเออ แม่กับลูกเจอกันครับนี่ จับดึงดึง ดึง นี่ก็ฝากกดตับตะไคร้กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ